Podcast ธุดงค์สู่แดนลี้ลับ อี พี หก เสียงกระซิบจากลำธารนาคี เสียงน้ำไหลเบาๆสลับเสียงกระซิบเหมือนผู้หญิงพูดภาษาที่ไม่เข้าใจ ท่านกำลังฟังธุดงค์สู่แดนลี้ลับคืนนี้เราจะพาท่านเข้าสู่ดอยคำดำ ดอยที่ไม่มีใครกล้าเรียกชื่อจริง เพราะมีคำโบราณว่า หากเอ่ยนามเต็มของดอยนี้ โดยไม่ขอขมาเสียงของนางจะตามกระซิบท่านไปทุกชาติ พระอานนท์เดินธุดงค์ขึ้นสู่ดอยคำดำ โดยระหว่างทางชาวบ้านที่แวะบิณฑบาตเล่าให้ฟังว่า แต่ก่อนตรงนั้นเคยเป็นเมืองนาคเมืองใต้น้ำจนมีพระรูปหนึ่งไปปักกลดโดยไม่ขอขมา เทียนดับทั้งกลดมีเสียงร้องไห้ดังมาทั้งคืนเช้าขึ้น เจอท่านนั่งนิ่งหูอื้อน้ำตาไหลไม่พูดอีกเลย แม้ใครๆจะห้ามพระอานนท์ก็ยังตั้งใจจะไปท่านกล่าวเบาๆ ถ้าผิดจริงเราก็ควรจะขอขมา เพราะแม้แต่ในจิตเราเองยังมีสิ่งที่ไม่เคยยอมรับ ท่านปักกลดใกล้ลำธารนากี เป็นสายน้ำเล็กๆที่ไหลลอดหินผาแต่มีกลิ่นหอมคล้ายกลิ่นบุปผาแปลกๆลอยมาตลอดเวลาขณะสวดมนต์ช่วงค่ำท่านได้ยินเสียงกระซิบเบาๆเป็นเสียงของหญิงสาว พูดช้าๆละมุนเหมือนกระซิบใกล้ใบหู หลวงพี่ข้ารอผู้มีธรรมมาเนิ่นนาน เสียงสวดของท่าน เหมือนเสียงของเขา พระอานนท์ไม่เปิดตาไม่หวาดกลัวเพียงกล่าวว่า หากท่านมีทุกข์ขอให้ธรรมะเป็นที่พึ่ง เสียงหญิงสาวหัวเราะเบาๆแล้ว หายไปพร้อมสายน้ำ คืนนั้นท่านฝันเห็น เมืองใต้บาดาล งดงามดั่งวังแก้วมีเสียงระฆังและผู้คนแต่งชุดขาวดำ กลางท้องพระโรงหญิงสาวผู้หนึ่งแต่งชุดคล้ายนางรำมีเกล็ดสีทองอ่อนบนผิว เธอคือ นากี ผู้เคยหลงรักพระธุดงค์ในอดีตชาติเธอเล่าทั้งน้ำตาว่า ข้าเคยถวายตัวแด่พระองค์แต่กลับถูกปฏิเสธ ด้วยคำว่า ศีล ข้ารอการให้อภัยข้ารอคำขอขมา มิใช่เพราะข้าโกรธแต่เพราะจิตข้ายังผูกติดอยู่กับเสียงของท่าน เธอไม่ต้องการอะไร แค่ต้องการให้ใครสักคนรับรู้ความเจ็บปวดนั้นและขอขมา แทนอดีตชาติที่เคยหักหัวใจเธออย่างเยือกเย็น เช้าวันรุ่งขึ้นพระอานนท์ตั้งน้ำมนต์สายสิญจน์พร้อมดอกไม้จากสายน้ำและข้าวสุกห่อใบตอง ท่านทำพิธีขอขมาอย่างอ่อนน้อม โดยไม่รู้ว่าตนคือใครในอดีตแต่รู้ว่าจิตดวงหนึ่งกำลังรอให้ความผูกได้รับการคลี่คลายท่านแผ่เมตตาด้วยใจบริสุทธิ์พร้อมกล่าวว่า ขออโหสิกรรมแด่จิตใดๆที่เคยผิดเคยผูกเคยทำให้เศร้าหมอง ขอบารมีพระรัตนตรัยช่วยพาวิญญาณของท่าน ให้พ้นจากพันธนาแห่งอดีต เมื่อบทสวดจบลงสายน้ำที่ไหลจากลำธารเปล่งแสงจาง ฮ่าฮ่า กลิ่นบุปผาที่เคยฉุ